ทิน นะครับ แต่ละครั้งไม่น้อยกว่าสามชั่วโมง นะครับสำหรับการฝึกทบทวน อันนี้เหมือนกับเครนเลย นะครับ โอเค นะครับ ในด้านความสามารถนะครับ คราวนี้ เวลาที่เราอบรมจริงๆนะครับ ต้องมีการฝึก ภาคปฏิบัติด้วยตามมาตรฐานนี้นะครับ นะภาคสนามกลุ่มย่อยนะครับ สะสมสามชั่วโมง ก็แสดงว่าอย่างน้อยต้องหกชั่วโมงนะครับ ทฤษฎีอย่างน้อยก็ต้องมีสามชั่วโมง
อืมปฏิบัติสาม
นะครับ
ทฤษฎีสาม
ภาคเช้า ภาคเช้าทฤษฎีภาคบ่ายก็จะเป็น ปฏิบัตินะครับ
อืม
แล้วก็ตามมาตรฐานเนี่ยนะครับ ให้ปฏิบัติงานจริงนะครับ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของหัวหน้างาน จนครบสามสิบชั่วโมงนะครับ
อันนี้ซี
ถึงจะปล่อยเดี่ยวได้
อี ซี อี กำหนดใช่ไหมฮะมาตรฐานซี
ซี อี อ่าเป็นของ ซี อี
อ๋อแสดงว่าต้องเก็บชั่วโมงสามสิบชั่วโมงเลยเนี่ย
ใช่ครับต้องเก็บคือทำงานได้ครับ แต่ต้องอยู่ภายใต้ความการควบคุม
อืม
อืมก็คือต้องมีหัวหน้างานเป็นพี่เลี้ยงอยู่ตลอดจนกว่าจะ
ก็คืออบรมเบื้องต้นก็คือหกชั่วโมงทฤษฎีสามปฏิบัติสามจากนั้นก็ยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมของหัวหน้าไปจน
ครับ
เก็บชั่วโมงไปเรื่อยๆจนครบสามสิบชั่วโมงชั่วโมงบินใช่ไหม
ครบสามสิบชั่วโมง ใช่ครับเหมือนนักบินเลย
อ่ะ เออเก็บชั่วโมงเก็บชั่วโมงขึ้นกระเช้า
นะครับเก็บชั่วโมง
<laughs> ชั่วโมงกระเช้าอ่าฮะ
ก็แสดงตัวนี้แสดงแล้วก็เห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัย
เออ
แล้วเขาก็เลยเห็นถึงอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นมากนะครับ นะครับเนี่ยครับผ่านการตรวจสุขภาพประจำปีปฏิทิน
อือฮึ
นะครับอ่ามีอะไรบ้างนะครับหลักๆเลย ตรวจสภาพร่างกายและสายตาโดยแพทย์ นะครับกรณีสายตาสั้นอันนี้ไม่ถึงกับห้ามขับนะครับ
อืม อือฮึ
แต่ต้องตัดนะครับตัดแว่นปรับสภาพการมองเห็น หากบอดสีเนี่ยมีความประสงค์จะขออนุญาต
อืม
นะครับตัวนี้เขาบอกให้เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยระดับวิชาชีพนะครับผู้จัดการสังกัดก็คือให้หลายๆฝ่ายครับผู้รับผิดชอบเนี่ยร่วมกันพิจารณาว่า เขาโอเคที่จะขึ้นทำงานได้ไหม
อืม
นะครับก็ถ้าพื้นที่ทำงานไม่ไม่เกี่ยวกับสีอะไรต่างๆพวกนี้ก็อนุญาตให้ขึ้นทำงานได้ประมาณนั้น
อืม
แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไม่อนุญาตนะครับเพราะบอดสีมองไม่เห็นอะไรเนาะ มองไม่เห็นเอ่อมองแยกสีไม่ได้ไม่ได้ดีนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่ที่ที่ต้นสังกัด นะครับสามารถพิจารณาได้
ครับ
ในส่วนของ
ความปลอดภัย
ความปลอดภัยยังไม่หมดครับ <laughs> นะครับ ตัวนี้เป็นของตัวผู้ปฏิบัติงานนะครับสุขภาพของผู้ปฏิบัติงานนี้สำคัญอันนี้เป็นสิ่งที่ ตัวผู้ปฏิบัติเองงานเองนะครับหรือหัวหน้างานเนี่ยต้องรับทราบ ก็คือสุขภาพแต่ละวันเนี่ยต้องปกตินะครับพร้อมทำงานนะครับ fit to work เนาะ ร่างกายต้องฟิตนะครับ นะสุขภาพก่อนทำหน้าที่นะครับ นะ เป็นความรับผิดชอบของหัวหน้างานหัวหน้างานต้องรู้แล้วครับจะปล่อยใครขึ้นไปทำงานเนี่ยจะต้องดูก่อนแล้ว นะครับว่าลูกน้องพร้อมไหมวันนี้ นะครับ กรณีผู้บังคับรถกระเช้านะครับ มีเงื่อนไขต่อไปนี้ไม่อนุญาตให้ใช้รถกระเช้าในวันนั้น อันนี้เขาให้หลักการมาเลยนะครับ หนึ่ง
อืม
พักผ่อนต่ำกว่าหกชั่วโมงต่อวันนะครับ ถามหัวหน้ารู้ไหม
มันจะรู้ได้ไงล่ะฮะ
ถามหัวหน้ารู้ไหมหัวหน้าไม่รู้แล้วครับหัวหน้าจะรู้ตรงว่าวันนี้เมื่อคืนนี้คนที่ทำโอถึงกี่ทุ่ม
อ่าหลังหลังจากนั้นไปต่อบ้างเหรอ
หลังจากนั้นไปต่อหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับ อันนี้เขาก็คือเขาให้มาให้มาประมาณ
อันอันนี้ไม่รู้แล้ว อันนี้ต้องสอบถามถูกไหมฮะเวลา
อ่าใช่ครับต้องสอบถาม
เวลาเขาเรียกว่าเวลาภาคปฏิบัติก็คือต้องสอบถามต้องสังเกตอาการด้วยไหม
ต้องสังเกตอาการครับตาแดงมาเนี่ยก็เฮ้ยคุณหยุดก่อนได้ไหม
อ่าใช่แล้วอืม
โลซุโลเพโลเพมานะครับ
ครับ
ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ใช่ครับอาจารย์
อืม
ขอแชร์ครับ
นะครับ
อ่าครับคุณคุณสลาวุธครับผม
ครับ ยกตัวอย่างอย่างของ เอส วัน นะฮะก็คือก่อนที่จะทำงานพวกนี้เกี่ยวงานบนที่สูงนะฮะต้องมีการ fit work ก่อน ก่อนเริ่มงานอยู่แล้ว
น่ะ ยังไงครับ
ครับ
โดยการตรวจแอลกอฮอล์แล้วก็วัดความดันที่ห้องพยาบาลครับ
อืม
ครับ
อ๋ออันนี้คือสกก็คือคัดกรองก่อนว่างั้นเถอะ
ทุกครั้งครับ ที่จะไปปฏิบัติงาน
เยี่ยมเลยครับ
เยี่ยมเลยมีมีวัดความดันด้วยนะอ่า
ครับ
แอลแอลกอฮอล์นี่คือปกติเลยนะเครื่องเป่าแอลกอฮอล์
ก่อนเข้าโครงการนะครับ หลายๆที่ก็จะเป่าก่อนเลย
ครับผม
ขอบคุณ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณที่แชร์ครับผม เยี่ยมเลยฮะ
นะครับ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ หรือใช้สารเสพติดผิดกฎหมาย นะครับ ป่วยและทานยาประเภทระงับ หรือกระตุ้นประสาท อันนี้สำคัญนะครับ
อืมทำงานกับเครื่องจักรเนาะ
ใช่ครับทำงานในเครื่องจักรเนาะแล้วด้วยเครื่องจักรพื้นราบก็ยังพอว่านะครับ เครื่องจักรสูงๆนี่อันตรายเลย
อืม
นะตัวนี้นะครับ ยากระตุ้นประสาทอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ห้ามขึ้นไปทำงาน
ครับ
ก็ต่อมานะครับ
เอ้ของของอาจารย์โทษนะครับอาจารย์สนิของอาจารย์สนินี่ถึงต้องขั้นถึงต้องกรองแบบนั้นไหม
ผู้ที่ทำงานกับรถกระเช้า
แบบวัดความดันเหมือนทางทาง คุณสราวุธ
อ๋อมีครับ มีวัดความดัน มีตรวจแอลกอฮอล์ครับ
อืม
แล้วก็มีตามรอบทุกเดือนก็จะมีตรวจสารเสพติดครับ
เอามีส่วนตัวสารเสพติดด้วย
ใช่ครับ
ไม่โดนตีหัวแล้วฮะ ตรวจเยี่ยว
โอ้โห ไม่ครับ ไม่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 
<laughs> ไม่นะ
คือคือที่นี่มันจะมีแล้วมันมันเป็นเป็น มันเป็นกฎบริษัทอะครับ ใครไม่ให้ตรวจถือว่าเสพ
อืม
เพราะถ้าเสพคุณต้องส่งบำบัด
อืม
ไม่ได้ไล่ออกนะครับ ส่งบำบัด
อืม
บำบัดครั้งที่หนึ่ง บำบัดครั้งที่สอง ครั้งที่สามก็คือคุณหมดสภาพในการที่จะทำงานให้กับองค์กรของเราได้
บริษัทแล้ว
นะครับ ก็ปลด
อ่าก็ถือว่าให้โอกาสนะนะสามครั้งเลยเนาะ
ใช่ครับ
อืม
ก็ประมาณนั้น ก็เลยไม่ไม่มีใครตีหัวครับ
ครับผม โอเคฮะเป็นนโยบายนโยบาย
เป็นนโยบายครับเป็นนโยบายครับ
ทุกคนต้องได้ตรวจอยู่แล้ว
ครับ ต่อครับ ผู้ที่ทำงานกับรถกระเช้านะครับหรือผู้ที่ร่วมงาน นะครับกับรถกระเช้าเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล นะครับจะมีคำถามเสมอว่าต้องใช้อะไรบ้าง หมวกนิรภัย ก็จะมีบางคนถามว่าทำงานอยู่ในห้างอ่ะ ใช่ไหม
อืม
ต้องใส่ไหม อย่างที่ผมบอกไปแล้วครับ ว่า personal lift เนี่ย มันดันคนขึ้นไปกระแทกข้างบนมาแล้ว
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นงานซ่อมสร้างจำเป็นจะต้องใช้ครับ
เออ เออบางทีก็ไม่เห็นนะนะมันอยู่จุดมุมมุมอับมุมบางตาเนี้ย
ใช่ครับ
อ่า
ต้องใส่นะครับคืออุปกรณ์ที่ต้องใส่ครับรองเท้านิรภัย
บางทีมี อืม
ถามว่าต้องใส่ไหม ต้องใส่นะครับหรือบางที่อาจจะบังคับเป็นรองเท้าหุ้มส้น แต่ไม่แนะนำให้เป็นรองเท้าที่รองเท้าแตะ นะครับแต่ถ้าเป็น
อ่ารองเท้าผ้าใบอย่างนี้ก็ยังโอเคอยู่ใช่ไหม
คือน้อยสุดก็คือหุ้มส้นนะครับน้อยสุดก็คือหุ้มส้นเนาะ
อืม ครับ
แต่รองเท้านิรภัยเนี่ยที่เราบังคับเพราะว่ามันอยู่ในส่วนงานก่อสร้าง ซ่อมสร้างนะครับ
อืม
การจะถูกทับถูกเหยียบถูกกระแทกไอ้นั่นหล่นใส่นี่หล่นใส่ได้
อืมอืม
นะครับอย่างเราไปซ่อมถอดหลอดไฟต่างๆในหล่นใส่เท้าหรือถอดอุปกรณ์ต่างๆหล่นใส่ตัวเราหล่นใส่เท้าซึ่งรองเท้านิรภัยเป็นส่วนที่สำคัญนะครับเสื้อสะท้อนแสง
ครับ
นะครับอันนี้เป็นมาตรฐานเบสิกนะครับทั้งคนที่อยู่ข้างล่างข้างบน นะครับเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับว่ามีคนอยู่นะ
อืม
นะครับ เข็มขัดนิรภัย
ครับ
นี่นะครับ full body harness นะครับขาดไม่ได้เนาะ ก็ จริงๆแล้วนะครับ สำหรับใช้กับบนรถกระเช้าเนี่ย ก็ สามารถใช้แบบที่ไม่ต้องมี ตัวลดแรงกระชากก็ได้ นะครับเนื่องจากราคาสูง เพราะว่าโอกาสที่เราจะตกออกมานอกกระเช้าน้อยถ้าเราไม่ปีนมาด้านนอกเนาะ
<laughs> บางทีปีนนะอาจารย์มันไม่แบบมันขี้เกียจขยับโน่นนี่นั่นเห็นเขามันมีมันมีเหมือนราวกั้นนะ
คือมันมันเป็นข้อห้ามนะครับ
นั่นแหละสิอืม
ห้ามนำตัวออกนอกกระเช้าอันนี้บอกไว้เลยนะครับ
อืม
ให้ถ้าจะจะเขียนระเบียบเกี่ยวกับการปฏิบัติงานกับรถกระเช้าเนี่ยให้ระบุเลยครับห้ามทำงานนอกตัวกระเช้า
อืม
เนื่องจากว่าศูนย์ถ่วงที่เขากำหนดไว้ครับมันอยู่เฉพาะในตัวกระเช้า เมื่อคนออกมานอกกระเช้าเนี่ยศูนย์ถ่วงมันจะเปลี่ยนไป นะครับอาจจะทำให้
อืม
รถกระเช้าที่เราส่งเข้าไปสูงๆเนี่ยเมื่อเราออกมาด้านนอกเนี่ยศูนย์ถ่วงมันเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะทำให้รถกระเช้าเนี่ย เกิดการ โค่นหรือล้มได้นะครับเพราะฉะนั้นห้ามเลย นะครับ น่าจะต้องเป็นคือใช้เป็นกฎเหล็กนะครับใช้เป็นกฎเหล็กเนาะ
อืม
ห้ามทำงานนอกกระเช้านะครับ ให้เคลื่อนย้ายกระเช้าเข้าไปในพื้นที่ทำงานนะครับ
ครับ
โอเคครับ ต่อมานะครับข้อที่ ส่วนที่สามนะการกำกับดูแลเกี่ยวกับ คุณลักษณะนะครับและการรักษาสภาพและตรวจซ่อมรถกระเช้านะครับ รถกระเช้านะครับและอุปกรณ์สมภารรถกระเช้าที่นำมาใช้เนี่ย นะครับ ก็ต้องมีคุณลักษณะนะครับ แล้วก็มีการปฏิบัติตามข้อกำหนดหรือแนวทางปฏิบัติ นะครับดังนี้ นะครับหนึ่ง กระเช้ายืนกระเช้าคนยืนนะครับ แผ่นทำงานต้องไม่ต้องต้องไม่ลื่น อันนี้พูดถึงการที่จะออกแบบคนที่จะออกแบบสร้าง ใหม่มาจากกระเช้าที่เป็นมาตรฐานที่เรานำเข้ามานะครับเพราะกระเช้าที่เป็นมาตรฐานนำเข้ามาเนี่ยจะมีตัวนี้อยู่แล้วนะครับพื้นไม่ลื่นอยู่แล้วนะครับพื้นของเขานี่ก็จะมีการ ทำเป็นตะแกรงหรือ นะครับมีการระบายน้ำออกได้นะครับส่วนประกอบประตู อันนี้สำคัญนะครับประตูเนี่ย ประตูต้องเป็นชนิดเปิดเข้า หรือยกขึ้นปิดลงเท่านั้นนะครับ
ห้ามเปิดออก
ห้ามเปิดออกได้เด็ดขาด
อืมเดี๋ยวลืมล็อกเดี๋ยวตก
นะครับถ้าลืมล็อกนี่ตกครับอันนี้คือห้ามเลยนะครับเด็ดขาดเลย
ตกเลย
นะครับจะมีแค่สองแบบนี้เท่านั้น นะครับใครจะดัดแปลงซ่อมแซมแก้ไขยังไงห้ามเลยนะครับ นะ
อืมฟิกเลยเนาะ
ใหญ่ ฟิกครับตามนี้เลยนะครับ รั้วกันตกนะครับโดยรอบนะครับต้องมีรั้วกันตก นะตามมาตรฐานเลยนะครับ นะเก้าสิบ สี่สิบห้า หากเป็นรั้วโปร่ง
อืม
ต้องประกอบด้วยรั้วด้านบนด้านกลาง นะครับอันนี้เขาบังคับมาเลยนะครับ นะไม่แค่เก้าสิบนะครับต้องมีรั้วกลางด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็แผ่นทึบกันของตกต้องมีนะครับสำหรับรั้ว
ข้างล่างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ เนาะ การแสดงค่ารับโหลดที่ตัวกระเช้า อันนี้เขาบอกง่ายๆเลยครับให้หน่วยเป็นกิโลกรัม นะครับเพื่อความเข้าใจง่ายเนาะเป็นปอนด์เป็นอะไรคิดยากนะครับบวกลบคูณหารเป็นกิโลกรัมเลยครับ
อืม
นะ มีที่เกี่ยวสาย lanyard นะครับของ Safety Belt อย่างน้อยสองจุด
อืม
นะครับผ่านการตรวจสอบสภาพการใช้งานโดยผู้ใช้
ครับ
นะครับแล้วก็เก็บหลักฐานการตรวจสอบ นะครับแล้วก็มีหลักฐานการตรวจสอบโดยวิศวกรนะครับในรอบสิบสองเดือนนะครับก็คือประจำปีปฏิทินก็คือรอบปี
โดยวิศวกร
นะครับ ตัวรถกระเช้านะครับเป็นสีโทนสว่างเนาะ ไม่แบบมืดทึบอะครับ
อืม
ว่ามันจะทำให้ยากแก่การมองเห็นประมาณนั้นนะครับ
ครับ
เก่าก็ทำสีใหม่ส่วนบนสุดกับส่วนล่างสุด นะครับตามมาตรฐานนี้นะครับกำหนดให้มี ตัวนี้ครับแถบสะท้อนแสงเนาะ แต่ของบ้านเราก็
สะท้อนแสง
ใช่ครับก็จะมีมั่งไม่มีมั่งนะครับแต่ตามมาตรฐานนี้ต้องมีนะครับมีแถบสะท้อนแสง
อืม อืม
แดงรอบตัวรถ นะครับนี้ป้องกันการคือคนอื่นเข้ามาชนเรานั่นแหละไม่เห็นเรานะครับ
ครับ ครับ
ในส่วนบนสุดของตัวรถนะครับต้องมีไฟวับวาม นะครับขาวแดง อย่างน้อยสองโคมอันนี้คือมาตรฐานซี
อืม
อี นะครับ
ครับ
ของบ้านเรา กำหนดให้มี ไฟวับวามหรือ แถบสะท้อนแสง อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ อันนี้กฎหมายไทยครับ ส่วนออสเตรเลียนะครับ บังคับสี่โคมนะครับ ล่างสองบนสองสี่มุม ไม่ใช่ไม่ใช่ล่างสองบนสอง ถ้าเป็นออสเตรเลียเขาจะมีสี่มุมนะครับ
ครับ
เลยนะครับ ขณะรถเคลื่อนที่นะครับ ต้องมีสัญญาณขาวแดงแล้วก็สัญญาณเสียงนะครับเอ่อบ้านเรามันจะอยู่ในเครื่องจักรในงานก่อสร้างนะครับ เกี่ยวกับสัญญาณเสียงเนาะนะครับ แล้วก็ไฟวับวามนะครับขณะเคลื่อนที่
ผมมีปัญหาสัญญาณเสียงมากเลยเนี่ย
<laughs> ครับใช่ใช่ใช่
ชุมชน ชุมชนร้องเรียงอ่ะ tower crane บีบให้สัญญาณมากก็ไม่ได้
ใช่ครับ แต่จะมีบางที่ที่เออบางที่ที่ต้อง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 กดกดสัญญาณยาวทุกครั้งที่ยกใช่ไหมครับ ก็จะมี หรือบางที่ก็จะปรับโดยใช้เสียงแบบเสียงเพลงเพราะๆครับ ในโรงงาน ก็จะมีจะไม่ใช่เสียงแบบเอ่อที่มันมันรบกวนโสตประสาทอาจจะเป็นเสียงแบบเพราะๆเป็นเสียงดนตรีเข้ามาก็จะมีให้เลือกนะครับ แต่ว่าพื้นที่ข้างเคียงเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยสนุกกับเรานะครับ ไม่เหมือนกับฟังเพลงนะครับแต่มันก็เป็นข้อกำหนดเนาะ ที่เราต้องทำนะครับ โอเคครับอ่ะการกำกับดูแลสภาพการทำงานต่อและการกำกับดูแลเกี่ยวกับสภาพพื้นที่ทำงานนะครับเมื่อกี้ตัวรู้ก็เช้าไปแล้วเนาะสภาพพื้นที่ทำงานนะครับ การทำงานร่วมนะครับ ในพื้นที่เดียวกันเนี่ยนะครับ กับจักรกลเคลื่อนที่อื่น อันนี้สำคัญนะครับนะจริงๆแล้วเนี่ยไม่เหมาะนะครับนะการทำงานร่วมกับคนหรือสภาพการทำงานของรถกระเช้าเนี่ยมีแล้วก็คือสภาพควบคุมได้ควบคุมไม่ได้นี้น่าจะรู้นะเนาะเป็นมาตรฐานสากลนะครับนะสภาพควบคุมไม่ได้ก็ฝนฟ้าต่างๆลมแรงต่างๆพวกนั้นแหละนะครับ ไม่ให้ใช้รถกระเช้านะครับ บอกแล้วนะครับเมื่อกี้นี้เนาะฝนฟ้าคะนองลมแรงนะครับกระเช้านี่ลมแรงด้วยนะครับ เน้นเลย ไม่ต้องรอฝนฟ้าคะนองนะครับเนาะแล้วก็เป็นข้อห้ามนะครับ
มันมันมีมันมีไหมอาจารย์ที่แบบว่าลมแรงสักแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยมันมีกำหนดไหม
ไม่มีเขียนกำหนดไว้ครับเขาระบุไว้แค่ลมแรงอย่างเดียวเลย
อ๋อแค่ในแรงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีใช่ไหม
ใช่ครับแค่รู้สึกว่าแรงมันจะเป็นตัวนี้มันทำให้เราทำงานลำบากเหมือนกันนะครับเหมือนกับมันเป็นความรู้สึกอะครับความรู้สึกของแต่ละคนซึ่งอันตรายไม่เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วอะลมถ้ามันแรงกว่าปกติลมกันโชกเนี่ยลมกระโชกก็มันก็ไม่ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ
อืมนั่นเลย ต้องลงแหละ
ต้องลงอยู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่ผมเชื่อได้เลยครับรถกระเช้าถ้าเป็น X lift เนี่ยหรือ personal lift ถ้าทำงานที่แจ้งเนี่ยครับเอาแค่ลมก่อนฝนจะมานะครับความเร็วสักเอาสักห้าสิบแล้วกันอยู่ไม่ได้แล้วครับลงแน่นอนนะครับเพราะเขาโยกนะครับเขาจะโยกนะครับเขาไม่ได้นิ่งเหมือนกับนั่งร้านเนาะ
อืม ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นพวกอ่าอะไรนะบูมลิฟที่มัน
เออถ้าเป็นพวก boom lift นี่นิ่งครับ boom lift กับ
มันมันใหญ่นะ